ถึงเวลาทรงนางฟ้ากลับสวรรค์ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดาสู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้าก้มกราบอำลาด้วยน้ำตาไหลท่านลงมา จากบนฟ้าจากสวนเติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกลสุดเหนื่อยลา้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไรเป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้กลับสู่ ควเดิมและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าอเดิมท้องดินและทิมน,น้ำแต่ภาพทรงจำไม่มีวันเลือนลบหายไป ทรงนางฟ้ากลับสวรที่แห่งน,นั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกลยามคิดถึงให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมายนางฟ้าไกลไกท่านคงยังอยู่ข้างข้าง